สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ น้องโมจินะคะ วันนี้พ่อก็จะไปเกี่ยวข้าว กอขอนะคะ
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงแปลงนาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณเจ็ดไร่นะครับ เราเดินมาประมาณ เกือบกิโลนะครับ ตอนนี้ก็กางอุ้มรอเจ้าของนานะครับ พร้อมกับน้องโมจิ ผู้ติดตาม ตอนนี้เราก็กางอุ้มรอแล้วนะครับ รอเจ้าของนามาบอก มาปงก่อนนะครับ มาบอกกล่าวก่อนนะครับ ให้ เกี่ยวให้ได้ อย่าขัดจากของนะครับ ให้ราบรื่นเนาะ อย่ามีอุปสรรคนะครับ นี่เราก็จอดรอเจ้าของนาอยู่นะครับ
ตอนนี้พ่อก็กำลังลงเกี่ยวแล้วนะคะ
ก็ อุ้มแรกนะครับ นี่ก็ได้อุ้มหนึ่งแล้วนะครับ เช้าก็มีอุปสรรคนิดหน่อยนะครับ วิ่งเร็วไม่ได้ครับติดตูดนะครับ กองฟางมันยุบ มีร่องรอยยุบเหมือนถูกไม้เข้าไปในตู้นะครับแล้วก็ออกมาตรงกองฟางมันจะยุบนะครับ ทำให้ติดตูดนะครับ โอ้อุ้มที่สองนะครับใส่จนเต็มเลย ยังไม่หมดนะครับ วันนี้เจ้านี้ก็เจ็ดไร่นะครับวันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเดินกลับคืนนะครับ เดี๋ยว ไปพบกันคลิปหน้านะครับ ครับวันนี้ก็ได้ไปสองอุ้มครับอีก นี่ครับเต็มกระเพาะวันนี้นะครับ นาประมาณเจ็ดไร่นะครับ ก็ขอ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ